<laughs> โอ
พ่อ้มา
ยง่วง
พ่อมา
ง่วงนอนเว้ย
ไม่กิน
ไม่กินนี่
เออ
ไงลูก
มาถึงก็นอนลงเต็ง
โอ้ย อ๋อ
กัดดอก
โอ้ไม่กันหรอก
แล้วไม่กินแหมนั่นเห็นกล้วยเอาเลย ลุกเลย <laughs> นอนที่ดีลุกเลยครับเนี่ย <laughs> ยิ้มเลยยิ้มเลยครับเนี่ยว่ามีของกินแล้วยิ้มเลยเว้ยไหนว่าไม่กินก็ถามว่า
เอาแล้ว เอามันมันมันไม่กินหรอกมันกินไอ้มันเกี๊ยวมดแค่สองลูกเอง
โอ้โห เออ มันบอกไม่กินนี่
นอน มันนอนลงเลยเนาะ
เหรอ
ถึงจะกิน
พอเดินมาถึงมันก็มานอน
นอน
นะ
แป้งติด มีเข้าไปไก่นอนลงเถอะ
อืม
พอเขาพอเดินมาปุ๊บมันก็มานอนลงเต้ง
นะ
<laughs> มัน
เมื่อนอนอยู่ต้นต้นโพธิ์เมื่อคืนมาแต่นอนนู่นครับ
อืม นะจ๋า
มาแต่หกโมงแล้วอยู่บนต้นไม้
เออ
มีลงมา
มานอนสบายสบาย มาเจอกล้วยลุกเลย
นี้นี้ จะไม่มีนะ
ไม่กัดดอกไม่กัดจุ๊บเมงหรอก
เอา
จุ๊บเมงก็เปื้อนนะวะ นึกว่านึกว่าจะชิง <laughs> เอาหมดทุกอันเลยเว้ยโอ้ยสี่ลูกมึงกับมีมือสี่สี่อันแล้วก็เอาสี่อันเลยเว้ยโอ้
มือเอามือนี่เอา
แม่ตะกร้าพูด
แสดงว่ากล้วยนี่ชอบกินมันหอมมันอร่อยเนาะ
อืม
กล้วยไข่หรือเปล่าใช่ไหม้
เฮ ย แม่ดู <laughs> ดึงมันเป็นของมันหมดหรอวัดซะ เก็บเปลือกได้ลูกอืม
แล้วกินอิ่มแล้วก็นอนทีนี้
อืม นะ
จุเมง
อ่ะอ้ยา
อืมอย่าอย่าอย่าจุเมงแย่
<laughs> ยิกใส่จุ๊บเมงเลยระวังจุ๊บเมงกัดนะเว้ยจุ๊บเมงกัดนะเว้ยย่าย่า
เอาแล้วเอาแล้ว
เออเออจุ๊บเมงสู้เว้ยจุ๊บเมงสู้เว้ยเออ
ไม่มีก็เดี๋ยวนี้เดี๋ยวจออยู่นี้นั่งอยู่เฉย
ไม่กลัวดอก มันเห็นเป็นหมาหน่อยละ
ใช่มาเด็กมันไม่ค่อยเท่าไหร่
เออ เออ
มาแต่เช้าเลยวันนี้มาแต่หกโมงเช้านั่งอยู่
น่ะ
นั่งว่าอาจารย์พินมาถ่ายวะอยู่บนต้นไม้
อร่อยไหมจ๊ะ
ไม่ต้องไม่ต้องพูดเลยก็อยากฟังเฉยๆก็
เอาไหม เอา
มีอะไรก็พูดคุยไปดิ
อร่อยไหม
มีอะไรมาฝาก
มองดู มองดูว่าเอาอะไรมาให้มันบ้าง
มีอะไรมาฝากกัน
อืม มองดูหลวงพี่บอยเอาอะไรมาให้กินเว้ยอืม
กินเป็นไหม
อืม
มือนี้ว่างไง
เอาจับสองมือแล้วเนี่ย
มันมันหมดแล้วเหลือมือเดียวแล้วเหลือไว้ค้ำตัวเอง
เออ อืม อืม
สองลูกเหรอ สามลูก
แซ่บแซ่บแซ่บเลย อร่อยอร่อยยามเช้าเช้า วันนี้สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะหลวงพ่อจ๋อไม่กลับไปนอนที่ศาลานะนอนอยู่ที่นี่เลย นะประจำที่เลย
ไปสลามาได้กินเดินไกล
อืม
เหนื่อย
ลูกหมูเดินไกลเหนื่อยก็จะมาถึง นอนอยู่ที่นี่ลงมาได้กินเลย
สูญเสียพลังงาน <laughs> กว่าจะมาถึง อร่อยไหมลูก อืม เอ้ย
ไปไหนแน่วันนี้
อืม แซ่บๆเลย
ลูกหมู เอฟ ซี บอกว่าลูกหมู ไม่ใช่ลูกลิงก็ลูกหมูแล้ว
<laughs> กลมคลิก
ผมคิดเลย
มานอนเมื่อกี้นานไหม
ก็สักพักหนึ่งอ่ะก็ใจกลับมาน่ะ
อืม
ก็พอพอมีเดินมาพอดียิงข้างๆมันนอนแท่งให้เกาให้เลย
เหรอ
ใช่ แล้วผมก็นั่งเกาต่อไง
เริ่มคุ้นแล้วเนาะ เริ่มคุ้นเคย
ใช่ผมก็จับนั่งจับเลยนั่งนวดนั่งเกาให้ วีวันนั้นหักแล้วนะจอไปซื้อวีให้ใหม่นะมึง
อืม
เบิกตังค์พ่อเองเลยนะ วีหักแล้ว
วิ่งยังไงจนหักเว้ย
ลูกคนต้องแข็ง
อืม อ่ะลูกที่สี่ แซ่บๆลองจับหัวดิ
มันเกี่ยว ไม่ได้ต้องการกินต้องต้องให้นอนก่อน
อิ่มแล้วเนี่ยถ้าเข้ากับพุงแก้วอิ่มแล้ว
อืม
อืมแล้วก็นอน ถ้านอนยังกินอ่ะเอามือควักควักควักอะไรกินหมดอ่ะ
มาแต่เช้าคนโยมนะเจาะมาแต่เช้าเลย
อาจารย์อะไรสดเหรอ
นะไม่ไปนอนที่ศาลานะโยมนะมานอนที่ ต้นโพใกล้ๆนะ
ลงมากินเลย
ประธานเจาะมาแต่เช้าโยมนะ
แต่หมอไม่ค่อยไปตรงอื่นแล้วหมออยู่แต่ตรงนี้เลยวะทุกวันนี้ มาอยู่นี่ มีคนนวดให้ดีนะ
ถ้าเกิดว่าไอ้เอ่อ ไอ้เฮงมากอะก็ไม่กล้าลงมาอีก
ต้องปลูกไว้ไกลเฮงแต่พูดถึงดาวมาไงหรอก
โอ้ยเอาไว้นู่นแหละ
มีแต่ขี้ดื้อใหญ่นี่นี่จุ๊บเมงเนี่ย
พอมาปลูกก็สงสารมันเว้ย ให้มันโตแล้วออกมาเลยอ่ะอืม
ผมมาต้องไปตะโพ
แบบสี่ตายอ่ะ
ตายแท้ไม่เหลือ
อืม
เขาไกลครบทุกพอดีเลย
อืม
คุ้มขามัน คุ้มกายจ่อวะตี เรื่องของเรื่อง
<laughs> วิ่งไล่แต่จอนเอง
ไอ้ตอนอยู่ในในคอกหรือเปล่านะ
พบสุขไม่รู้ พบสุขไม่รู้แล้วเนี่ยถึงมาเนี่ย
ยานมารอบหนึ่งแล้วสองรอบแล้วดิ
อืม อืม
ไม่ได้หมูปิ้งไปสองไม้แล้ว
ไงจ๋อเห็นยัง
อืม
อืม ไปละ
นอนเอ้านอนเลย
นอนเอ้ยเกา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 
เกาเอาพ่อเกา นอน เอาพ่อเกาได้พ่อ
เอาเกาเถอะเกาเถอะเออโอ้ยทำไมลูกมันคันเนาะคันเออบอกเกาให้หน่อยครับเนี่ย
อืม อืม
เกาให้หน่อยครับ
อืม
โอ้โห
มือว่าซอยหายใจ